ทุกคนทริปญี่ปุ่นรอบที่แล้วคือสุดมาก ไป Universal Studio Japan จัดเต็มทั้งวัน
คือทริปเนี้ยได้ราคาถูกกว่าเพราะเราจองผ่าน Gother ใช้โค้ดลดคือคุ้มมาก
โซนแฮร์รี่คือหวีดสุดไม่พูดเยอะ
ร้องลั่นไปสามบ้านแปดบ้าน
โซนมาริโอก็น่ารักมาก เหมือนได้เข้าไปอยู่ในเกมจริงๆเลยทุกคน ขับโกคาร์ทแข่งกัน มีกดไอเทมสู้กันได้ด้วย ใครเป็นแฟนมาริโอต้องห้ามพลาด แล้วคือจองตั๋วผ่าน Gother ได้เลยไม่ต้องไปต่อคิวให้เสียเวลา แล้วไม่ได้จองแค่ตั๋วนะทุกคน ทริปเนี้ย Gother จัดให้ครบ ตั๋วเครื่องบินที่พักรถเช่ากิจกรรมร้านอาหารครบหมด แล้วราคาดีมาก ถูกแบบ เฮ้ยทำไมพวกมันรู้จัก คือดูนะจองง่ายมาก แค่เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกเทอร์ ดอท คอม คลิกกิจกรรมน่าลอง ไปที่สวนสนุก จะเจอกับ Universal Studio Japan คือมีให้เลือกวันที่กับแพ็กเกจ นี่ไงคือจองได้เลย มีโปรเยอะด้วยคือแบบง่ายมาก ใครสายท่องเที่ยวก็ลองไปดูหน้าเว็บเขาได้นะ มีกิจกรรมอื่นๆให้อีกเพียบ แล้วคือรอบนั้นมีอุบัติเหตุนิดหน่อย ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่คิดว่าจะยุ่งยากแต่ไม่เลย Gother มี support เป็นคนไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบไวมากคือแบบอุ่นใจสุดๆอะสรุปคือ Gother ครบจบในที่เดียว ใครกำลังมี plan เที่ยว เข้าไปเช็คก่อนเลย โปรเยอะมาก ไม่อยากให้พลาดนะคะ ทริปหน้าจะไปไหน ใช้ Gother จองเลย